กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับนาย MAOMAEW GAMER ในเกม Ark Survival Ascended กันอีกเช่นเคย นี่เป็นไงชาว Ark ทั้งหลายจาก EP ที่แล้วนะครับ ไม่รู้ว่าให้ดูกันหรือยังนะ ผมก็ไปจับเจ้าดีโลมา 2 ตัว ตอนนี้ก็กลายเป็นหนุ่มแล้ว โอ้โห ยังหล่อเลย หน้าหล่อเหมือนเจ้าของเลยนะเนี่ย โอเค ไป จากครั้งที่แล้วนะครับผมก็ได้ทำการย้ายบ้านหนีไอ้เจ้ามอสช็อปมานะโหเพราะว่ามอสช็อปเนี่ยมันสายโหดตัวตึงเหลือเกิน ผมก็เลยตั้งใจว่าจะย้ายมาอยู่แถวนี้แทน โอเค ก่อนอื่นเราก็ต้องสร้างกล่องก่อนละกัน เสียงมันก็อาจจะก้องๆหน่อยนะ เพราะว่าผมเนี่ยย้ายหอใหม่นะทุกคนมาฝึกงาน โอ้โห เอ้ย กล่องมันตั้งบนพื้นได้นี่หว่า โอเค เจ๋งเลย นี่ผมก็จะตั้งบนพื้นเลยละกัน ไหนเก็บอะไรบ้างเนี่ย <laughs> เก็บทุกอย่างเลยได้ไหม อันนึงนะ เก็บอะไรที่สำคัญไว้ก่อนนะทุกคน อันไหนที่มันไม่สำคัญก็ยังไม่ต้อง โอเค เอ้ย แทสนี่กูยังต้องใช้อยู่ มาก่อน อันนี้วางไป เป็นบ้านผมก็จะเอาบ้านติดริมแม่น้ำเลยนะนี่ ริมตลิ่งเลย ดีป่าวะ เอาเป็นตรงนี้แล้วกัน โอเค เป็นไงภาพดูดีขึ้นไหม อันนี้ผมลองไปปรับการตั้งค่ามาเพิ่มเติมนะครับผม ให้ภาพมันดูแบบดีขึ้นนะ แต่ว่ามันก็ดีได้เท่านี้แหละ เพราะว่าคอมผมมันรับไม่ไหวนะ แต่ผมก็แบบอยากจะเล่นให้น้องๆได้ดูกัน ให้ทุกคนได้ดูกันนะ เพราะผมก็อยากเล่นนะแต่คอมมันไม่ไหว แต่ใจมันอยากเล่นไง โอ้โห ดูท่าเสียงจะลั่นเหมือนกันนะเนี่ย <laughs> ผมอยู่ในห้องคนเดียวโล่งมากเลยทุกคน คุยเป็นเพื่อนผมหน่อยได้ไหม มา ขอสร้างฟาวเยอะๆเลยแล้วกัน นี่เวลเราก็อัพแล้วผมเอาเป็นอะไรดี นี่ damage รัวๆไปเลย damage แบบซิ่งๆอ่ะ ขาดอะไรวะ ทำไมมัน craft ได้แค่นี้ โอ้โห เราขาดแทสมหาศาลนะครับผม กับไม้อีกนิดนึง ไม้อีกนิดนึง โอเค เฉาะไม้ไปก่อน ตอนนี้กระเป๋าเรายังไม่เต็ม แล้วก็เฉาะต่อไป เนี่ย เดี๋ยวไม้บริเวณเนี้ยผมจะเอาให้เกลี้ยงเลยคอยดูทุกคน ผมก็วนๆอยู่อย่างนี้แหละ เดี๋ยวก็สร้างบ้าน เดี๋ยวก็อะไร จนกว่าเวลผมจะเยอะๆอ่ะ <laughs> จนกว่าแบบผมจะแบบจับพาราซอได้อ่ะ เอางี้ดีกว่า ก็ไปเรื่อยๆนะทุกคน ทำไมถึงต้องเป็นพาราซอด้วย บางคนก็อาจจะนึกในใจ เพราะว่าพาราซอเนี่ยมันจับง่ายนะครับผม แล้วมันก็ไว้เป็นตัวแบบเก็บเกี่ยวเบอร์รี่นะ มอชช็อปมันก็จับง่ายแหละ แต่ผมแบบเห็นจากมอชช็อปที่มันฆ่าเราแล้วนะ โหย โคตรน่ากลัวแล้วมันอยู่เป็นฝูงด้วย แต่ถ้าสมมุติว่าเราหาของที่มันแบบอยากกินได้อะไรอย่างเงี้ยก็จะดีนะ แต่ผมหาไม่ได้ไงประเด็น เหมือนได้ยินเสียงงูเลยวะ อ๋อไม่ใช่เสียงเจ้าพวกนั้นนะ โอ้ย โอ้โห บ้านเราจะใหญ่ไปไหมเนี่ย โอเคผมก็จะเหลือส่วนไว้หน้าบ้านนิดนึงแล้วกันนี่ตรงนี้นะเอาไว้เป็นแบบชายหาดของเรา นี่บ้านของเราน่าอยู่นะครับผม มีไอดอนด้วยไว้เดี๋ยวเรามีอานมีอะไรก็ค่อยมาจัดการกันแล้วกันนะสำหรับไอเจ้าดอนตัวนี้ทำไมมันทุบไม่แตกสักที น่าจะเป็นไฟเบอร์นะครับผมโอเคตีผิดต้นมันตีต้นกล้วยดีกว่า ลอยกระทงกันนะครับผมนี่ตัดต้นกล้วยไปลอยกระทง ขอให้น้องๆทุกคนมีความสุขกับการลอยกระทงนะส่วนผมก็ นั่งอัดเกมอยู่ที่ห้องนะครับผมไม่ได้ไปลอยกระทงที่ไหนเลย วิถีเกมเมอร์นะโอ้โหหิวน้ำแล้วก็มีน้ำกินหน้าบ้านอย่างชิลครับผม กินเลย โอเคโอ้โหแซ่บเอ้ายังไม่ได้กินอีกเหรอเนี่ย มันต้องมุดน้ำไปวะหน้ามันไม่ถึงมันกินไม่ได้นะ เอ้าน้ำมัน ต่ำจัดเหรออ๋อก็คือเราต้องเก็บน้ำมากินนะครับผมแถมในน้ำมีไฟเบอร์ด้วย เมื่อกี้นี้ผมถือไอ้ pickaxe อยู่ไงมันเลยเก็บน้ำมากินไม่ได้นะ โอเคเดี๋ยวผมจะสร้างบ้านไปสักพักหนึ่งแล้วกันนะทุกคนไว้กลับมาเจอกันตอนมันเป็นรูปเป็นร่างกว่านี้แล้วกันนะ Let's go เฮ้ยทุกคนเมื่อกี้นี้ผมเห็นอะไรก็ไม่รู้อ่ะเอ้ยนก มันคือนกอะไรวะเนี่ยมันมีนกแบบนี้อยู่ด้วยเหรอ ไหนเราต้องลองฆ่าดูโช โช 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 เฮ้ยมันทำอะไรได้วะ เหมือนไอ้นกเพนกวินเลยเวลาขุดไปมันก็ได้เป็นพอลิเมอร์นะครับผมเป็นพอลิเมอร์ธรรมชาตินะ ดีว่ะจะได้แบบไม่ต้องไปหาพอลิเมอร์ไกลนะแบบขาดแคลนอะไรอย่างนี้ตอนนี้บ้านของเราก็อยู่ประมาณนี้แล้วนะทุกคนใกล้เสร็จสมบูรณ์แล้วเหลือใส่ประตูนะประตูนี่ผมก็ทำเป็นประตูข้างบ้านกับประตูหลังบ้านนะ เพื่อเกิดเหตุฉุกเฉินแล้วได้มีประตูหลังบ้านเอาไว้ใช้หนีได้นะครับผม โอเคแล้วนี้ก็เป็นประตู นอกนั้นก็จะเป็นฝ้าของเรานี่ ผมทำมาเกินหรือเปล่าวะ9อันนะฝ้าของเรา โอ้โหไม่เกินแต่ขาดด้วย โอเคดูซิว่าในกล่องของเราพอมีฝ้าเหลืออยู่หรือเปล่าอันนึงก็ยังดีนะทุกคน โอเค อันนี้เอาเป็นแบบเปิดประทุนละกัน <laughs> เปิดประทุน ไม่ต้องเปิดหรอกว่าทุนเนี่ยปิดไปเถอะเนาะเพราะว่าเวลาเราจะต่อเติมชั้น2เนี่ยเราก็สามารถ เก็บได้นะ มันก็ดีอย่างหนึ่งสำหรับอันนี้มันก็เก็บได้ โอเคแล้วก็มาดูกันเลยดีกว่าว่าขาดอะไรหลักๆก็จะขาดเป็นแท้นะทุกคนเพราะว่า pickaxe ของเราเนี่ยมันขุดแท้ได้ไม่ค่อยดีนะ ขุดได้นิดนึงก็แบบเนี่ยดูดิต้นมันก็ตายแล้วมัน13ต้นต้นไม้แถวนี้มันก็เลยเตียนไปหมดเลยโอ้ โอเคแล้วก็ใช้อุปกรณ์แบบนี้ไว้ก่อนนะครับผม เดี๋ยวเราก็ค่อยหาอุตสาหกรรมเหล็ก อย่าเอาอะไรมากเลยตอนเนี้ยชุดก่อนหนังยังไม่มีเลยจะไปเอาอะไรใช่ไหม โอเคขุดแท้ไปรัวๆ ผมคงจะต้องทำฝูงดีโลแล้วล่ะเพื่อเอาไว้แบบล่าเหยื่อนะ หิวน้ำแก้วเอาไม่ได้หิวน้ำหิวข้าวโอ้โหปะโถ แต่ต้องกินเบอร์รี่แล้วล่ะ ไหนเบอร์รี่เรายังมีอยู่ นี่มีทุกชนิด จะเผลอกินเบอร์รี่ดำไปเพราะว่า3 2 1โอเค อันนี้เมล็ดอะไรอ่ะ น่าจะเป็นเมล็ดเบอร์รี่ฟ้านะ อันนี้กินไม่ได้นะทุกคน นี่เรายังกินได้ ผมกินไฟเบอร์ได้ป่าวะ กินไม่ได้ อันนี้ต้องระมัดระวังนิดนึงนะครับผม กินเบอร์รี่ขาวแล้วนี่จุดๆแน่นอนท้องเสียนะ น่าจะประทังหิวไม่ได้ โอเค ไปแล้วก็กลับไปวางหลังคากันต่อเลยดีกว่า นี่เป็นอันเรียบร้อยแล้วนะครับผมบ้านของเรา เดี๋ยวผมขอขนกล่องเข้ามาไว้ในนี้ก่อนละกัน นี่ ปาบ โอเค กล่องนี้ยกได้นะ ถ้ามันแบบมันยังไม่พังอ่ะ แต่ถ้ามันพังแล้วมันจะยกไม่ได้ โอเค พอเรามีกล่องแล้วเราก็ต้องขาดคบไฟนะทุกคน คบไฟก็ขาดฟินกับหิน เดี๋ยวผมขอไปขุดฟินกับหินมาเลยละกัน จะได้ทีเดียว ฟินกับหิน เมื่อกี้มันใช้กี่ก้อนนะ ผมจำไม่ได้แล้ว ขุดๆมาก่อนแล้วกัน เพราะว่าหินหลังบ้านเราค่อนข้างเยอะนะ โอเค ผมว่าตรงนี้แหละ เป็นแบบ location ที่เหมาะจะสร้างบ้าน ดูไม่ค่อยมีตัวอะไรมากวนดีนะ มีแต่แบบสัตว์น่ารักมุ้งมิ้งนะครับผม แบบเพนกวินอะไรอย่างเงี้ย โอเค เคาะไป มีประตูหลังบ้านแล้วก็มีให้เข้าได้รอบทิศนะครับผมบ้านเรา โอเค ก็จะเป็นคบเพลิงหนึ่ง แล้วก็ เป็นอะไรอีกวะ ครก อย่างครกนี่จะใช้หินเยอะมากเลยนะ แล้วก็หนัง โอ้หินเยอะขนาดนี้ผมขอตั้งกล่องก่อนแล้วกัน โอเค ก่อนตั้งกล่องขอเป็นตั้งคบไฟก่อน โอ้ยโอ้ย คบไฟนี่ผมเอาเป็นกลางบ้านเลยละกันนี่ เราจะล้อมรอบกองไฟแล้วก็แบบนั่งคุยกันนะ เหมือนแบบค่ายลูกเสือสมัยก่อนนะครับผม นี่ กล่องนี่วางตรงไหนก็ได้นะ วางไหนดี ผมชอบไอ้แบบที่มันชอบชิดริมให้เลยว่ะ ดีมากนะแบบเนี้ย มันจะชิดริมให้เราเลย แล้วก็ไม่ต้องดูแบบสมัยก่อนเงี้ย โอ้โห สร้างบ้านแล้วแบบเป็นคนเป๊ะไง มีระเบียบ มันก็ต้องแบบ มันไม่ชนมุมสักทีว่าอะไรอย่างเงี้ยนะทุกคน เดี๋ยวนี้ก็ดีขึ้นนะครับผม โอเค อะไรของที่มีประโยชน์เก็บไป เก็บไป แล้วก็พอลิเมอร์เก็บไป เก็บไป มีลูกดอกธนู แล้วก็มีแค่นี้แหละมั้ง ที่ต้องเก็บ อันนี้เดี๋ยวผมจะแยกทำเป็นเนื้อเน่าให้หมดเลยแล้วกัน เพราะว่าเราก็คงจะต้องแบบรีบๆทำลูกธนูนะ เพื่อที่จะไปจับไดโนเสาร์กัน โอเค ทีนี้ผมก็จะขุดหินเพื่อที่จะมาทำเป็นครกนะครับผม ขาดครกนี่เหมือนขาดใจ เฮ้ย ดอนตัวสีฟ้าสวยจังเลยว่ะ เสียเงินเวล15 เอ้ย แต่น่าจะพอจับไปไหนมาไหนได้อยู่ ล่าสุดกูจะขุดไอ้นี่ จะขุดหินแล้วมาขุดไม้เฉยเลย ก็เริ่มสับสนมึนงงกับตัวเองเหมือนกัน อันนี้ก้อนอะไรในก้อนเหลืองๆ แถวนี้คงไม่มีเหล็กหรอก ถ้ามีเหล็กเนี่ยผมคิดว่าน่าต้องแบบขึ้นไปหาไกลๆหน่อยนะ ขุดไป ขุดไป ยาวๆนะครับผม 65 ก้อนจะเสร็จชาติไหนวะเนี่ย โอเค ประมาณนี้ก็น่าจะได้แล้วนะครับผม นี่โคก และที่สำคัญเลยก็คือเราต้องหาหนังมาเพื่อมาทำเตียงนะ เพราะว่าเราจะไม่ แบบตายแล้วแบบไม่มีที่ไปอ่ะ ตายไปทั่วอะไรอย่างเงี้ย <laughs> เหมือนวิญญาณเร่ร่อนนะครับผม เราจะไม่เป็นแบบนั้นอีกแล้ว เราตายแล้วเราก็ต้องมาเกิดบ้านนะ โอเค โคกผมจะวางไว้ไหนดีเนี่ย ครกครกครก นี่เอาวางไว้ตรงนี้ดีกว่า นี่ใกล้ๆกับกล่องเลย จะชิดกันเกินไปปะ เหนียวอย่างนี้แล้วกัน มุมบ้านเรามีเยอะนะครับผม ไหนทำได้กี่อันเนี่ย นาโคติกมันไม่หมดอายุอยู่แล้วนะ ผมก็จะเอามันมาทำเลย โอเค มีเท่าไหร่ เอามาให้หมด นี่ เอาไปทำให้หมดเลย ปาบปาบ นาโคติกอยู่ไหนวะ โอเค อันนี้ได้3อัน โอ้โห งบน้อยหอยน้อยมาก ได้3อันเองอะ เหมือนจะมีไอ้เจ้านกมันอยู่ข้างบนหัวเรานะครับผม เป็นนกไอ้นี่ นกอะไรวะ นกขโมยของนะ มันก็ยังไม่ขโมยเรานะ มันก็ดีเหมือนกัน โอเค เหมือนผมจะได้ยินเสียงโดโด้อยู่บริเวณนี้ มันต้องมีสักตัวแหละ นี่อาหารของมนุษยชาติ เอ้ย เราเจอไอ้เป็ดอันนั้นอีกแล้ว โอ้โห ทีเดียวเลย โอ้ ทีเดียวเลย นี่เราเจอไอ้เป็ดอันนี้แล้วนะครับผม นี่เจ้าเป็ดโพลิเมอร์ โอ้โห น้ำใสไหลเย็นมาก สุดยอด แถมมีปลาปริญญาอยู่ด้วย โอ้โห มึง นี่กูยิง นี่กูแทงอาหารเย็น นี่ไง เอ้ย เราจับลากขึ้นมาได้ด้วย นี่เรามาดูโฉมหน้าปลาปิรันย่ากันชัดๆนะครับผม เป็นไง รูปทรงเนี่ยก้อนเนื้อ โอ้โห ทำให้นี่หักอีก นี่เราเจอโดโด้อีกตัวนึงแหละ ภารกิจ แทงที่หัวนี่ทีเดียวน็อกเลย โอเค มีอีกไหม อันนี้มันขึ้นตลอดเลยว่ะ เป็นขึ้นเป็นจุดตายของเรา ผมว่า ดีมากๆเลยนะ มันมีให้กดตัว R ด้วย O R อ้าว มันหายไปแล้ว เมื่อกี้นี้ผมก็ไม่รู้นะ มันบอกว่าให้ผมกดตัว R ค้างไว้แล้วมันก็หายไป โอเค ไม่เป็นไรช่างมัน เรามาสำรวจต่อเลยดีกว่าทุกคน ถ้าเจอสัตว์อันตรายเราก็จะถอยนะครับ เพราะว่าเรารู้ตัวเราดีนะ ว่าแบบเรามันยังไม่เก่งพออ่ะ แต่สักวันหนึ่งอ่ะ เราก็จะเก่งที่สุดนะ ไป ก็ไม่ต้องหาไกลบ้านมาก ผมก็ยังพอจำได้นะ โอ้โห ไอ้เค นั่น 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 มันเห็นหรือเปล่าน่ะ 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 เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยงานนี้ไม่ดีแน่ทุกคน ไอ้เคตัวนั้นมันอันตรายมากนะ โอ้โหแล้วมาเป็นดงเลยแม่งเอ้ยไปไล่อะไรมาวะน่ะโอ้โหนี่กูต้องย้ายบ้านแล้วกี่รอบวะเนี่ย <laughs> ผมเริ่มเศร้าใจในชีวิตของตัวเองนะว่าจะต้องย้ายบ้านบ่อยนะครับผม โอ้โหเจอเล็บยาวตรงนี้อีกโอ้โห กู ชีวิตนะชีวิต ไอดีโล2ตัวนี้มันจะแบบช่วยให้ผมฆ่าเคได้หรือเปล่าเนี่ย ก็ยังไม่รู้เหมือนกัน เดี๋ยวผมขออัพ engram ก่อนละกันเพราะว่าเลเวลเราเพิ่มขึ้นนะผมก็ จะอัพไว้ก่อนดูดิว่าเราสามารถใช้อะไรเพื่อเอาชีวิตรอดได้บ้าง ก็จะมีเป็นอุปกรณ์บ้านไม้นะครับผมที่พอที่จะให้เราได้อยู่อย่างสบายมากขึ้นแล้วก็มีเรือเรือ ผมอาจจะแบบล่องแพไปทั้งชีวิตก็เป็นได้นะทุกคนจนกว่าเราจะแบบ เจอสถานที่ดีๆที่ไม่อันตราย <laughs> แพก็เป็นอีกหนึ่งความคิดตอนนี้เหมือนแบบเล่นอารมณ์เหมือนเล่นแบบ PVP นะเพราะว่าแบบมันอันตรายอ่ะมันไม่ง่ายๆชิวๆอะไรอย่างงี้มันอันตรายนะ ไปเดี๋ยวผมขอข้ามฝั่งไปฝั่งนู้นหน่อยแล้วกันฝั่งนี้มันก็อันตรายนะครับผมเดี๋ยวนี้รู้สึกว่าพูดคำว่าอันตรายบ่อย อันตราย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  นี่ มาหากินอยู่แถวนี้เอ้ย ได้ยินเสียงโดโด้ นี่ไงแล้วหูฟังผมปรับซ้ายขวาได้ไง เป็นไงโดโด้โดโด้ นี่ดีหน่อยที่หูฟังเรามันไอ้นี่ได้นะ ระหว่างนี้เราได้เนื้อมาเยอะนี่ผมก็จะเอาไปทำไอ้นี่เลยเนื้อเน่าเอ้ยตอนนี้เนื้อก็เน่าหมดแล้วนี่หว่า สวย ทุกคนครับวันสวยๆก็เกิดขึ้นกับเราได้นะครับผมก็วิ่งไปเรื่อยๆของผมตามปกตินี่แหละผมก็ไปเจอกับ raptor นะนู่นๆๆอยู่ตรงนู้นเลยโอ้โหหมูนี่วิ่งกระจัดกระจายเลยทีเดียวนะ raptor นั่นเหมือนจะตายหรือเปล่าอันนี้ไม่รู้นะทุกคนมาสู้อยู่กับเต่า ผมมีโบล่าอยู่ป่าวะ โบล่าไม่มีนะอาจจะแบบยิงธนูช่วยเต่าได้อยู่นะเพราะผมอยากแบบอยากฆ่ามันเหมือนกันไงจะได้เอาเนื้อมาโอ้โหแล้วเต่าตายว่ะ แสดงว่ามันไม่ธรรมดานะทุกคนเอาเป็นว่าเราอยู่ห่าง จากตรงนั้นไปก่อนละกันอันนี้พาราซอลเวล80เลยนะครับผม โหดอยู่โหดอยู่ อันนี้ผมก็ข้ามมาอีกฝั่งหนึ่งนะเพราะว่าฝั่งนู้นนี่ไม่มีอะไรจะกินแล้วมีแต่จระเข้นะทุกคน เดี๋ยวเราก็คงน่าจะต้องลองมุ่งไปทางนู้นดูนะครับผมเผื่อว่ามีอะไรนะ เอ้ยได้ยินเสียงโดโด้อีกแล้ว2ตัวโอเคจัดไป ช่วงนี้เราก็เก็บโดโด้กินไปก่อนนะเป็นแบบอาหารเล็กๆน้อยๆนะครับผม โอ้โหได้หนังน้อยซะด้วยไอ้ตัวนั้นเพ่นหนีแหละไม่ให้หนีซะหรอกเราเป็นชายผู้ล่าโดโด้เชอะ เชอะ นี่แน่ นี่โอ้ตัวนี้ได้หนังเยอะมากนะทุกคน สวยเลยสวยเลยทีนี้ นี่ไงผมได้ยินเสียงโดโด้อีกแล้วหูผมเนี่ยไม่เคยพลาดหรอกจริงๆ โอ้โหตัวนี้ทีเดียวตายเลยวะยังจะเหลือหนังมาให้ไหมเนี่ย โอเคได้มาแต่เนื้อไม่เป็นไร แล้วก็ไปแบ่งให้เจ้า2ตัวที่บ้านมั่งผมไม่อยากเอาไอ้2ตัวนั้นมานะทุกคนดีโลเพราะว่ากลัวมันจะตายนะเฮ้ยตรงนั้นคืออะไรอ่ะเหมือนซากปรักหักพังน่าจะเป็นซากบ้านของเราหรือเปล่าที่เราสร้างเอาไว้นะ โอเคเดี๋ยวเราก็เดินไปเรื่อยๆแล้วกัน นี่เจอโดโด้อีกแล้ว ของโปรดเลย นี่ ทีเดียวสลบเลยนะครับผมหน้ามืด หน้ามืดไปหน่อยได้7อันอันนี้ได้เยอะหน่อยโอเค นี่เจออีกแล้วนะครับผมโดโด ล่าโดโดอย่างนี้แหละเรามันเป็นแบบชายผู้ล่าโดโดนะ ไปเรื่อยนะครับผม นี่โอ้โหผมชอบท่าแบบท่าเวลาจะนอนสลบอะไรเงี้ยแบบตายเลยนะแบบล้มไปเลยไม่มีแบบเอฟเฟกต์ค่อยๆตายนะครับผมตายแล้วตายเลย ช่วงนี้ก็จะพูดลิ้นพันกันนิดหน่อยนะเพราะว่าผมทำงานถึง6วันเลยทีเดียวนะทุกคน อะไรวะเนี่ยตรงนี้ เอ้ยคุ้นๆเหมือนเราเคยมาหรือเปล่าเอ้ยเจอดีโลดีโลนี่น่าจะให้หนังเยอะนะ น่ะผมว่าน่าจะให้หนังเยอะนะดีโลตัวนี้ โอเคเราลองดูดีกว่าส่วนใหญ่ดีโลเนี่ยชอบมีลูกนะครับผมโอ้โหเราเจอตัวทำให้มึนในน้ำด้วยไง โช เอจะพ่นพิษไปทางไหนโอ้โหโอ้โห โอเคเราต้องดูไอ้ตัวที่มันอยู่ในน้ำไว้นะไม่ให้เราโดนกัด อะไรว่าได้หนัง7เองโอ้โหหนังเท่าโดโด้เลยแถวนี้ก็เริ่มจะอันตรายแล้วทุกคน เดี๋ยวผมคิดมาฝั่งนี้นิดนึงแล้วกัน ปลอดภัยไว้ก่อนพ่อสอนไว้นี่ โอ้โดโด้เต็มเลยว่ะ ขอสักหน่อยแล้วกันมันแบบมันหยุดไม่อยู่จริงๆนะทุกคน เอ้ย ลูกโดโด้โอ้โห น่ารักมาก อุ้ย แถวนี้มันคือลูกโดโด้เยอะมากเลยนะทุกคนนี่ น่ารักฝุดๆอ่ะ โอ้โหเต็มเลย อย่างนี้ผมจะฆ่ายังไงลงอะเนี่ย แต่ว่าเราก็ต้องกินต้องใช้นะครับผม โอ้มีแต่ตัว น้อยๆทั้งนั้นเลยวะขอโทษนะลูกเอ้ย โอ้โห ตายเลยนี่เนื้อมันเอ้ยฆ่าลูกโดโด้ได้เนื้อน่องด้วยเหรอบ้าไปแล้ว โอ้โห เนี่ยผมไม่ได้โม้นะตัวแม่มันยังไม่มีน่องตัวลูกมันมีน่องได้ไงวะงงเหมือนกัน เอ้ยตัวนั้นจะมาข้างบนปาโทจะมาตรงนี้เนี่ย โอ้โหยิ่งมีดงโดโด้อยู่ไอเราก็แบบอยากได้ไงทีนี้ใจก็เลยว้าวุ่นนะครับผม โอ้ยตัวนั้นก็ซัดซะเรียบเลย โอเคเราไม่ยุ่งแล้วกันเราไม่ยุ่งมุ่งแต่ <laughs> หาเลเวลนะ ตัวนั้นเราก็ปล่อยมันไป เอ๊ะเหมือนว่าผมจะเห็นนกอะไรมันติดบั๊กว่าอ๋อไม่ใช่เป็นเสียงร้องของเจ้าตัวนี้นะครับผม โอเค รู้สึกเสียงมันดังไปหมดนะผมก็บางทีผมก็หลอนๆนะ เสียงแบบมันดังข้างหู ในน้ำมีปลาในนามีข้าว ในทะเลก็มีฉลามเต็มไปหมดเลย เราจะไปหาหนังได้จากที่ไหนอีกวะเนี่ย ตอนนี้พอหรือยัง เอ้ยหนังพอแล้วนี่หว่าขาดแค่ไฟเบอร์กับแทสโอ้โหสวยเลยทุกคน ไป เราก็หาทางกลับบ้านนะครับผมทำเตียง โอเคเก็บไฟเบอร์ก่อนแล้วมาเก็บอยู่ไกลบ้านซะด้วยไง ใกล้บ้านผมมันชอบมีจุด bug นะทุกคนถ้าทุกคนแบบมาเล่นอะไรอย่างเงี้ย ก็ระวัง bug ไว้ด้วยอันนี้ผมก็หลุดออกจากเกมไป 2-3 รอบแล้วเนี่ยแต่ก็ยังแบบมีใจเข้ามาเล่นอยู่ ต้อง save บ่อยๆนะครับผมนี่กด save ปาบ คลิกขวาแล้วก็ตรงกลางเลย เมื่อกี้ขาดอะไรวะ <laughs> ลืมดู โอเคก็ขาดเป็นแท้นะทุกคนนี่เราก็ขุดตรงนี้เลยแล้วกันทรัพยากรแถวบ้านเราจะได้ไม่ต้องเกลี้ยงโปรนนะ เพราะว่าแค่ทำบ้านเรามันก็หายไปเยอะแล้วไม่รู้ว่าตอนนี้มันจะคืนบ้างหรือยัง โอเคพอเรามีเตียงปุ๊บเราได้ทำอะไรได้เยอะขึ้น อย่างน้อยๆเลยเราก็แบบกล้าที่จะเสี่ยงตายมากขึ้นนะ โอเค เอาผมก็จะพยายามไม่ไปป่าลึกแล้วกันเดี๋ยวเจอ raptor ดูกลัวไปหมดอะ <laughs> ตอนนี้ดูโลกอะแต่โลกไว้ก็ดีนะแบบไม่อยากตายเยอะไงอายน้องอะไรเงี้ยแบบเล่น ARK มาตั้งนานโอ้โหตายอะไรขนาดนั้น <laughs> น้องแซวแย่เลย โอเค นี่ทีนี้เราก็ได้เตียงแล้วทุกคน มาเราก็หาทางกลับบ้านกันเลยดีกว่า ไหนเนี่ยน่าจะต้องเดินไปอีกไกลหรือเปล่าอันนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันจำบ้านตัวเองไม่ได้แล้วว่ะ ที่ผมข้ามมาเนี่ยมันก็จะเป็นเนินทรายตื้นๆนะนู่นเห็นแล้วบ้านเราหลังสี่เหลี่ยมๆแถวนั้นนะ โอเค เลเวลเราอัพด้วยดีเลย ไอ้พาราซอตัวนี้เวล80เยอะมาก ไปข้ามไปวางเตียงก่อนเราจะได้รู้สึกโล่งสบายขึ้นนะแบบมีเตียงแล้ว โอเคนี่ตรงนี้เราก็ข้ามเลยเนี่ยไอแถวหลังบ้านผมเนี่ยชอบบั๊กบ่อยเนี่ยตรงนี้เนี่ย อันนี้ผมก็เผาเนื้อไว้นะทุกคนยังไม่ได้เอาไม้มาเติมเลยตอนนี้ เฮ้ยแต่ก็มีเนื้อเน่ามาให้เรากินโหอันนี้เนี่ยเสียดายเน่าหมดเลยเนี่ย โอเคจุดไฟก่อนแล้วก็เอานี้มา ไอ้พวกคันนี้เนี่ยเน่าหมดชัวร์ๆเดี๋ยวเราคงจะต้องหาเบอร์รี่มาแหละเนื้อเน่าเราเริ่มเยอะแล้ว เตียงผมจะวางไว้ตรงไหนดีเอ่ยที่มันแบบดูตายยากๆหน่อยนะ ไว้ริมไหนดีที่ศัตรูดูเข้าไม่ถึง ริมนี้ละกันนี่ชอบนอนริมโอเคตอนนี้เราก็ได้จุดเกิดแสนสุขของเรากันแล้ว แล้วก็หาเบอร์รี่นะครับผม สำหรับเบอร์รี่เนี่ยผมก็คงจะต้องเก็บไปเรื่อยๆแหละสำหรับตอนนี้นะเพราะว่าเรายังจับพาราซอไม่ได้เลยแล้วก็ไอตัวที่เราจับมาเนี่ย <laughs> พวกนี้เนี่ยมันก็ ง้องแง้งอะทุกคน มันจะจับ มาฟาร์มเบอร์รี่อะไรก็ไม่ได้นะ โอเคเราก็ต้องใช้มือเด็ดกันไปก่อน ตอนนี้เลเวลผมก็เยอะขึ้นแล้ว ไหนดูดิมันมีอะไรพอที่จะเป็นประโยชน์กับเราบ้าง อย่างน้อยๆก็ต้องโบล่านี่แหละ แล้วส่วนเลเวลที่เยอะขึ้นมาเนี่ย ผมจะเอาไปเป็น damage ละกัน เวลาแบบยิงไดโนเสาร์อย่างเงี้ยค่าสลบได้ขึ้นเยอะๆนะครับผม เพราะว่า damage เราเยอะไง นี่ได้แถมได้อาร์ raptor มาแล้วด้วย ประเด็นก็คือจะจับยังไง ไอ้ raptor ตัวนั้นผมก็ไม่รู้ด้วยว่ามันเวลเท่าไหร่นะ ถ้าอยากจะไปลองเสี่ยงกับมันก็ต้อง craft bola เยอะๆหน่อย ไหนว่า bola แล้วก็เอากระบองทุบซะเลย ก็จะมีไฟเบอร์แล้วก็ thatch ไฟเบอร์แล้วก็ thatch นี่โหหาง่าย ของชิวๆนะกล้วยๆ กล้วยๆ แล้วก็เด็ดต้นกล้วยวนไป thatch เหรอ thatch นี่ต้องใช้อันนี้ขุดนะ pickaxe โหลูกสามเขานี่น่าจริงๆเลยนะทุกคน มันน่ารักน่าชังน่าเอ็นดู ไหนเนี่ยโอ้โหไฟเบอร์ยังไม่พออีกวะ เจ้าสามเขาตัวนั้นแน่เลยที่เราเจอที่คลิปไหนวะคลิปที่แล้วปะเนี่ยที่มันมีลูกอยู่2ตัวน่ารักน่าชังนะครับผม ตัวเล็กๆน้อยๆ อย่าเพิ่งมาดุกับพี่นะน้องบอกเลยว่าเราพวกเดียวกันไม่เคยบาดหมาง <laughs> พูดไว้ก่อนพูดไว้ก่อนไม่ได้กลัวหรอกจริงๆแต่ก็พูดกันไว้ก่อนนะ โอเคทีนี้ก็ได้โบล่ามา2อันแล้วลูกธนู3ดอกเลยเหรอผมคงต้องขุด flint เพิ่มแล้วล่ะ ไม่ค่อยได้ขุด flint เลยช่วงนี้ นี่เจอโดโด้ด้วยพอดีเลย มื้ออาหาร มื้ออาหาร อาหารจานโปรดกินไก่ทุกวันจะเป็นเกาอยู่แล้ว นี่เอามา โอเค จระเข้มันหายไปไหนแล้ววะตอนแรกผมยังเจอมันอยู่เลยตอนนี้หายไปไหนแล้วก็ไม่รู้นะ จระเข้ ครับลูกธนูไว้ก่อนเผื่อเจอเหตุสำคัญอ้าวขาดอะไรลูกธนูผมอ๋อขาดไฟเบอร์นะ โอเคเดี๋ยวค่อยเก็บแล้วกัน นี่ผมจะพังอีกแล้ววะ พังง่ายมากเลย เอ้ยเอ้ย เจอเสียงอะไรก็หลอนไม่หมดในช่วงเนี้ย ไม่รู้อ่ะหลอนไว้ก่อนหลอนไว้ก่อน ไฟเบอร์ก็เด็ดเอาตามนี้แล้วกัน เดี๋ยวผมจะลองไปสำรวจเวลดูแล้วกันนะทุกคนว่าเวลมันได้หรือเปล่าถ้าเวลได้เดี๋ยวผมก็อาจจะจับนะสำหรับ ไอ้เจ้า raptor ฝั่งตรงนู้นแต่ก่อนอื่นผมก็ต้องทำโบล่าไว้ก่อน เผื่อทุบหัวมันแล้วก็ไม่ตาย อะไรแบบนี้ แต่ทางที่ดีนะก็ควรจะมีแบบยาสลบอะไรไว้อ่ะจริงๆ เอาไว้ยิงมันนะ เชิบเชิบเชิบ อ๋ออีกเรื่องหนึ่งก็คือตอนนี้เราสามารถใส่เป็นชุดเกราะหนังได้แล้วบางส่วนนะครับผมอย่างเช่นรองเท้านะแล้วก็หมวกอะไรแบบนี้ ผมจะใส่เป็น รองเท้าหรืออะไรดีวะ เรามีอยู่แค่17อันผมเอาเป็นหมวกเลยแล้วกันอาจจะแบบหนักหัวหน่อยแต่ก็ได้อยู่นะ โอเค นี่ เปลี่ยนหมวกเปลี่ยนหมวก เอ้าหมวกผมก็มีอยู่แล้วนี่หว่า ผมก็ลืมไปเลย นึกว่าไม่ได้ใส่นะ <laughs> นึกว่าตัวเองแบบหัวโล้นมาตลอดที่แท้แล้วก็คือใส่หมวก ก็ยังว่าอยู่ อยากจะบอกว่าในเกม ARK ของเราเนี่ย ผมอ่ะยาวไวมากนะทุกคน บอกตรงคือแบบในโลกแห่งความเป็นจริงเนี่ยยังไม่ยาวไวเท่านี้เลย อันนี้คือแบบ 2-3 วันยังไม่ทัน100 วันเลยยาวแล้ว สองตัวนี้อยู่บ้านของเรา โอ้โห แล้วดูไฟข้างในบ้านผม อย่างกับไฟไหม้บ้านเลยนะมองเผินๆตอนนี้แรปเตอร์ก็หายไปไหนแล้วก็ไม่รู้นะทุกคน ผมก็กำลังจะไปดูแต่ผมหามันไม่เจอแล้ว งั้นเอาเป็นว่า EP นี้ก็พอเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับผม ไว้เดี๋ยว EP หน้าเนี่ย เดี๋ยวเราค่อยมาหาดูอีกทีนึงแล้วกันว่ามันยังอยู่ไหม หรือว่าภาพมันกากจนผมมองไม่เห็นหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ โอเคครับ ก็เป็นยังไงกันบ้างสำหรับ EP นี้ชอบกันหรือเปล่า ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดเป็นกำลังใจให้นาย MAOMAEW GAMER นะครับผม ไว้เจอกันใหม่ EP หน้านะครับ ว่าวิธีการใช้ชีวิตแบบหฤโหดแบบนี้เนี่ยจะรอดไปสักกี่น้ำ <laughs> ก็เป็นกำลังใจให้กันโดยการกดไลค์นะครับผม และที่สำคัญกดติดตามกดกระดิ่งเพื่อรับชมคลิปได้ทันท่วงทีนะครับผม เพราะผมเนี่ยลงโคตรไม่เป็นเวลาเลย โอเค ไว้เจอกันใหม่ EP หน้าครับผม บ๊ายบาย